ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา
ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาว Supaksiri Peechsing เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อายุ ยี่สิบแปด ปี บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด งานที่ได้รับมอบหมาย ด้านงานสอนและการจัดการเรียนรู้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเรียนที่สอง สอนในรายวิชาเคมีเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก รายวิชาออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม
งานที่นอกเหนือจากงานสอน หนึ่ง คุณครูที่ปรึกษานักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ ห้า สอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายงานทะเบียน และดูแลระบบ ดี เอ็ม ซี สาม ดูแลระบบประกันคุณภาพการศึกษา สี่ ชุมนุมส่งเสริมสุขภาพ ห้า ดูแลกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หก ครูสหกรณ์โรงเรียน เจ็ด พิธีกรกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน แปด งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน เก้า ครูเวรประจำวันอังคาร
องค์ประกอบของการประเมิน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายถูกระเบียบ สุภาพเรียบร้อยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน มีสัมมาคารวะ แสดงความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ๆ อย่างสม่ำเสมอ รับฟังนโยบาย ร่วมวางแผนงานกับผู้บังคับบัญชาด้วยความสุภาพ แสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมงานในโอกาสพิเศษ และให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานให้กิจกรรมต่างๆดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น สนับสนุนกิจกรรมการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนในโรงเรียน รวมทั้งไปใช้สิทธิในการเลือกตั้ง ปตรงต่อเวลาราชการ และไม่เคยขาดราชการ อุทิศเวลาส่วนตนให้แก่ทางราชการ โดยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่นักเรียนอย่างเต็มความสามารถ มีการดูแลและใช้ทรัพย์สินของทางราชการตามระเบียบราชการอย่างเคร่งครัด
สอง การปฏิบัติตนด้านคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น การทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนางานต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมคุณธรรมให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียนผ่านการเรียนการสอน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถคิดได้อย่างสร้างสรรค์ ใช้กีฬาเพื่อฝึกนิสัยการเคารพกติกาแก่ผู้เรียน และส่งเสริมการฝึกอบรมคุณธรรมแก่ผู้เรียน เช่น โครงการเข้าค่ายคุณธรรมประจำปีของโรงเรียน
สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรม ศึกษาหาความรู้มาพัฒนาวิชาชีพของตนเองอยู่เสมอ เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ ปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนสำหรับโรงเรียนมัธยมศึกษา ห้องเรียนเคมีดาว รุ่นที่ เก้า โดยสมาคมเคมีแห่งประเทศไทย ด้วยรูปแบบออนไลน์ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำปพห้าด้วย Excel สำเร็จรูป การอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ความเข้าใจ การจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เอส ดี จี เอส สืบสานศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน การอบรมเชิงปฏิบัติการสื่อสร้างสรรค์สังคมภาพยนตร์สั้น การฝึกอบรมนันทนาการเชิงปฏิบัติการรุ่นที่ สาม จังหวัดสกลนคร การอบรมโครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ด้วยรูปแบบโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนขั้นสูง ซี ไอ พี Advanced สู่การพัฒนาต้นแบบเขตพื้นที่การศึกษาแห่งการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้ากระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียน
สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การปลูกผักสวนครัวไว้หลังบ้านพักครู มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุธรรมชาติในโครงการอีโคสคูล โครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง การประยุกต์ใช้วัสดุจากธรรมชาติในการทดลอง เนื่องจากอุปกรณ์ปฏิบัติการที่ไม่เพียงพอ เช่น การทดลองเรื่อง indicator จากธรรมชาติ
ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลาเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการสอนจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์
หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดี และมีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคม มีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน เช่น กิจกรรมฟ้อนรำบูชาพระธาตุอุปมุง เนื่องในเทศกาลบุญบั้งไฟ การแสดงพิธีเปิดกีฬาประจำตำบลโพธิ์ศรีสว่าง คณะกรรมการตัดสินการประกวดสวดมนต์หมู่ โครงการวันธรรมสวนสามัคคี ตำบลโพธิ์ศรีสว่าง คณะกรรมการตัดสินการประกวดเต้นแอโรบิก โครงการมหกรรมโพธิ์ศรีสว่างร่วมใจ สร้างสุขภาพดี วิถีพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
องค์ประกอบที่สอง การปฏิบัติงาน หนึ่ง การปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัดจุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ ใช้รูปแบบการสอนและการประเมินผลที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ตามที่ต้องการ เช่น การออกแบบกิจกรรมในชั้นเรียนเรื่องปืนใหญ่คาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อเรียนรู้คุณสมบัติของพอลิเมอร์ กิจกรรมการเรียนรู้ Chem Short Film โดยการให้ผู้เรียนสร้างภาพยนตร์สั้น เพื่อนำเสนอการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารอินทรีย์ที่กลุ่มของตนเองได้รับมอบหมาย การทำโครงงานในหัวข้อเคมีกับการแก้ปัญหา โดยใช้โปรแกรม Canva ช่วยในการนำเสนอ การหาจุดเดือดของสารประกอบไฮโดรคาร์บอน กิจกรรม Science Show เรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี
สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม งานเดี่ยว และงานกลุ่มตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือติดตามและประเมินผู้เรียนในด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรม เช่น การเยี่ยมบ้าน การแนะแนว และการประชุมผู้ปกครอง เป็นต้น สามด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามันศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม สัมมนาต่างๆ เช่น การฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ศรีสว่าง รวมทั้งมีการเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านทางชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อปรึกษาปัญหา ได้รับเชิญเป็นวิทยากรค่ายพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงสเต็มศึกษา สำหรับนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ณ โรงเรียนทรายทองวิทยา จังหวัดร้อยเอ็ด
สี่ ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเองในแต่ละงานที่ได้รับผิดชอบ โดยมีการกำหนดเป้าหมายในการทำงานแต่ละครั้งอย่างชัดเจน มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงาน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการทำงานอยู่เสมอ รับฟังความต้องการของผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน เพื่อนำความต้องการมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายวิชาการเป็นหลัก และดำเนินงานด้านอื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียนอย่างเต็มความสามารถ
หก ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน สอดคล้องความถนัดและความต้องการของผู้เรียน
ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง การประกวดโครงงานประเภททดลอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ รางวัลระดับเหรียญทอง ในการประกวดแข่งขันวงดนตรีสดริง เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรม โครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ด้วยรูปแบบโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนขั้นสูง ซี ไอ พี Advanced สู่การพัฒนาต้นแบบเขตพื้นที่การศึกษาแห่งการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ในชื่อนวัตกรรม เครื่องปั่นสนั่นวิญญาณ รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่นระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ ขอขอบคุณค่ะ